อืม สวัสดีครับท่านที่ ติดตามอยู่และท่านที่ผ่าน ทางมานะวันนี้เราก็มาตัดน้อยหน่ากัน เป็นวันสุดท้ายแล้วนะ หลังจากเราทำการตัดกันมาหลายวันนะครับวันนี้มารวมกันตัดแล้ว ดูนะครับ เหลืออยู่สองแถวหมดแล้ว <laughs> อย่าถ่ายกางเกงขาด <laughs>
เพลงที่ขาดอยู่
เอานะไม่มีใครรู้จักเราหรอก <laughs> เนี่ยครับขับรถยนต์มานะครับแต่ใส่กางเกงขาด <laughs> เออแน่นอนจริงนะ ไม่ใช่หรอกแกชอบหลบลมเย็นๆนะครับใส่ปะแล้วลมมันไม่พัดผ่าน ใช่ไหมลุง <laughs> ก็เหลืออยู่สองแถวนะครับก็ช่วยกันไปนะครับ ข้างหน้าก็ลุมกัน ต้นละสองคนมั่งสามคนมั่งนะครับแล้วแต่ใจจะชอบนะครับ ก็เหลือเหลืออยู่สองแถวแล้ว วันนี้เราก็จะเสร็จแล้ว วันสุดท้าย อ่านี่ครับ ก็แปลงนี้จะตัดง่ายนะครับเนื้อหนา เป็นกิ่งเล็ก ก็ไม่มีอะไรมากครับเราก็ วันสุดท้ายเราก็ เสร็จไวหน่อยนะครับวันนี้ ครับเริ่มทยอยเดินกันมาแล้ว อ่า เกะกะ <laughs> เกะกะตัดทิ้งเลยนะ อืม
นั่นแหละคนนั้นก็อยากออกกล้อง
คนไหนอยาก
อยากออกกล้องถ่ายตูดนะ
อยากก็ไง
อยากเป็นดารานี่หว่า
อ้าวไม่ได้แล้วมาพ้นเอาไปคนละต้นเลยเหรอ
เออคนละต้น พอเห็นกล้องปุ๊บหนีคนละต้นเลยอ่ะ <laughs> ก็แปลงนี้ตัดง่ายนะกิ่งเล็กนะครับ แป๊บเดียวก็เสร็จ ก็รับจ้างทำทุกอย่างนะครับ ขุดมงขุดมันรับจ้างหมดนะ
ยกเว้นอ้อยไม่ตัดนะ
<laughs> ยกเว้นอ้อยนะเขาบอกยกเว้นอ้อยไม่ตัด
มีดไม่มี
<laughs> อ่ะแป๊บเดียวจะเสร็จแล้วเห็นไหม บอกแล้วเรา มืออาชีพกันจริงๆ อันนี้เขาเรียกชำนาญการนะ นี่ ก็เราไม่ต้องอธิบายนะครับ เพราะว่าเราก็ถ่ายมาไม่รู้กี่คลิปแล้วนะ ไปดูตามคลิปเก่าๆเอานะว่าตัดแบบไหนอะไรยังไงนะ อันนี้สอนเด็กใหม่นะครับ สอนเด็กใหม่ตัด
อย่ามาถ่ายแม้หมวกขาดอยู่เนาะ
หมวกขาด <laughs> ผมหมวกขาดก็อายด้วยเหรอลุง
อายดิ
คนถ่ายก็ไม่ถ่าย
เดี๋ยวเขาดูเขาว่าโอ้โหเมียไม่ซื้อให้ ดูหัวเป็นนกกระลาหัวขวาน
นะ จะบอกว่าเมียไม่ซื้อให้ได้ไง เราต้องบอกว่าโสดไว้ก่อน
โอ้โห
อ่าโสดเป็นวันๆ <laughs> วันไหนเมียมาเราก็ไม่โสด วันไหนเมียไม่มาเราก็โสด ใครขย่มใกล้ๆตกใจหมดเลย <laughs> เนี่ยเข้าตามคู่เลยครับ ต้นละคู่ต้นละคู่นะครับ โหเดี๋ยวดูขุนเอก โชว์สเต็ปตัด โอ้โห ไม่ทันแล้ว หมดแล้ว โชว์ขุนเอกตัด ไม่ใช่ตัดแน่ๆนะครับ ตัดนิ้วตัวเอง
จะไปหน่อยจะแก้วคนงาน
เขาโตไปหมดเลย
เราไม่ไม่ไม่เราเราไม่กล้าไปลงไปใหญ่ๆคนมีน้อยมีสามสี่คนมี
เราต้องลงคนให้ได้
นี่สามสี่คนใช่ไหมเนี่ย
เราเดี๋ยวเราหยุดบ้างอะไรบ้างเลยไม่อยากจะไปรับใครไม่เอา
เราก็รวมแก๊งเลย
เพราะผมจะ
ออกนอกสถานที่
ทำอะไรก็เรื่อยเปื่อย
โอ้ยกูไม่อยากใส่กล้องเลยว่ะ
<laughs>
ถ่ายเข้าไปถ่ายเข้าไป
เออ
แล้วเขามีงานหางานแล้วอยู่แต่เราไม่กล้าไป
อืม อืม
ทีนึงได้เข้ากล้องทีเดียวนะ
ไปลุกดิมาเข้ากล้องดิ
ไม่เห็นมันเลยวันนี้ไม่ได้โป้ไม่ได้ไปนู่น
เฮ้ยถ่ายสาวๆมาดิเว้ยถ่ายเด็กคนแก่
เฮ้ย
เข้าโอ้โหเห็นในหนามนี่ไม่เข้าใกล้เลย
คนแก่ไม่เขินกล้องสาวๆเนี่ยพอถ่ายปุ๊บหันหลังให้ปั๊บ <laughs>
ว่าเราจะไปเก็บขยะทำความสะอาดบ้าน
ไม่รู้จะอายอะไรเพื่อนหนุ่มๆเข้ามาดูมั่งเออ เอ๊ะผู้สาวคนนี้นี่มันทำงานเก่งอะไรอย่างงี้
อืม
เนาะลุงเนาะ
อืม ทีนี้
ไม่เข้ากล้องเลยทีนี้หนุ่มๆก็โอ้ยไม่มีแล้วสาวขยันขยันนี่ไม่มีเลยมีแต่หนุ่มๆมาทำนี่ถ่ายแต่หนุ่มๆ
สาวบ้านเขาทำไมทำงานดีตัดขยะเขาเป็น
<laughs>
เขาเลยงี้ไปแล้ว
แล้วก็เก็บไปไงปิดไปเรื่อยๆนะตัดไม่เป็นก็เป็นนะในหน้าเนี่ย
ตัดไงก็แตก
เออตัดยังไงก็แตก
ตัดไงก็ติดลูก
เออถ้าตัดไม่แตกแสดงว่ามันตายนะ <laughs> เออตัดยังไงก็แตก
นั่งดีๆเด้อเขาถ่ายกล้องอยู่พานเอ้ย
โจ้
โอ้
ออกไปยื่นหาเขาซะ
เข้าไม่ได้เลย เข้าไม่ได้เลย
เอาตัดเลย
ฮะ
ตัดให้ขาดเลยชับชับชับ
ต้องเข้า
อืม นกมาฝากไว้จริงๆอะหนูจ้องจะฉีดยาอยู่แต่ว่า
นี่เขาเรียกต้นอะไร
ไม่ยอมเราสักทีปาล์ม
ปาล์ม
ใช่ใช่
กินหรือปาล์ม
ปาล์ม อินทผลัม บางคนก็เรียกปาล์มแต่จริงๆน่าจะเป็นอินทผลัมแหละ
ไม่มันยัง มันยังไม่ใหญ่ยังมองมันไม่ออก
ปาต้นเนี่ยปาไม่ใช่ไหม เนี่ย
ก็ไม่เห็นมันมีลูกเป็นน้ำมันเลย
ไม่ใช่อย่างนี้
สรุปว่าอินทผลัมกับปาล์มนี่ตัวเดียวกันไหมเนี่ย
ปาล์ม
คนละตัวนะ
คนละ <laughs> เนาะก็ใครที่รู้ก็ลองมาคอมเมนต์ดูนะ
ของแม่หมอ กินต่อหน้า
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้ระหว่างปาล์มกับอินทผลัมนี่ตัวเดียวกันไหมเนี่ย เพราะว่าคนตัดในนาเราก็ยังไม่รู้จักเลยว่ามันตัวเดียวกันไหม บางคนก็เรียกอินทผลัมบางคนก็เรียกปาล์มเนาะ
โลเป็นพันผมไม่กินเลย
อืม
เด็ดกินเลย
โอ้ยไม่ใช่โลเป็นพันเดี๋ยวนี้เขาเหลือสองร้อยห้าสิบแล้ว
เมื่อก่อนได้อยู่
ก่อนก็ทำท่าไปงั้นแหละ นี่หนุ่มโสดเมียกำลังท้องนะ <laughs> ก็บอกอยู่ไงเมียไม่มาถือว่าโสด <laughs> อืม นะก็ใกล้เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนี่ตกหน้าแล้ว โอ้วันนี้เราก็ ตัดแต่งกันเสร็จแล้วนะครับ ดูครับ ค่อยๆดูคนนะครับ เพียบ นะครับมาหมดแล้วนะครับ ก็ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ววันนี้ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้กูคิดว่าแต่เหี้ยมันอยู่ข้างบนนี้